สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกท่านนะครับเนาะ คลิปนี้ครับ บ่าวกรกสิพาพี่น้องมา ชมครับผลงาน งานเลี่ยมพระกันน้ำครับเป็นพระเนื้อผงนะครับพี่น้อง ก็ที่มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะว่าเป็น ลักษณะนะครับงานเลี่ยมเป็นเลี่ยมสีเหลืองนะ เป็นงานเลี่ยมแบบเรียบๆง่ายๆนะพี่น้องเนาะ บ่าวกรกสิพาพี่น้องมาเบิ่งตอนนี้ละ นี่นะครับเนาะอันนี้ก็เป็น พระนาคปกนะปางนาคปกของ อันนี้ผมบ่แน่ใจน่าจะเป็น สมเด็จเจ้าคุณนอหรือเปล่านะครับ บ่น่า น่าจะใช่แล้วครับลักษณะประมาณนี้เนาะ นี่ครับผมอันนี้ก็เลี่ยมเป็นแผ่นสีครับ เลี่ยมเป็นแผ่นสีเนาะ สีเหลืองครับเลี่ยมเรียบๆครับ สไตล์เรียบๆหาเหลี่ยมเนี่ย เป็นหู หางประกัดเนี่ยประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็อีกองค์หนึงครับก็เป็นพระผงสมเด็จนะ สมเด็จเช่นกันครับ จะเลี่ยมสี เป็นแผ่นสีครับ สีสันสวยสดใส ก็คือเป็นสีเหลืองนะครับพี่น้อง เรียบๆเหมือนกันครับชุดนี้นะ อันนี้อีกนะครับ ก็จะเป็นงานเลี่ยมของอันนี้เพื่อนเอื้อนบางท่านก็เอื้อนชั่นหมาก บางคนก็เอื้อนลูกอมนะแต่ส่วนมากแล้วจะเน้นเป็นว่าเออเป็นลูกอมนะครับ ประมาณนี้ นะครับเนาะ อ่ะพี่น้องก็ ฝากกันไว้ครับผม ถือโอกาสทักทายกันนะ ผู้ใดชื่นชอบผลงานก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ บ่าวกรนำด้วยครับเด้อสำหรับไลฟ์นี้ครับผม สวัสดีครับ